ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเป็นวันที่ 15 นะฮะ มีนาคมพศ 2566 นะฮะ วันนี้ก็ถือว่าขออนุญาตนะฮะ มาเล่าสู่กันฟังนะฮะเกี่ยวกับโครงการนะฮะที่ส่งเสริมปลูกพริกสายพันธุ์หยกสยาม AS นะฮะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะฮะชาวเกษตรด้วยกันเนี่ย ได้มีรายได้นะฮะในการปลูกพริกนะฮะตัวนี้นะฮะสายพันธุ์ ที่เป็นลูกผสมนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่โดดเด่นนะฮะพอสมควร ในระยะเวลานะฮะไม่กี่วันนะฮะที่เริ่มการส่งเสริม นะฮะที่ขยับนะฮะจากพริก สายพันธุ์เหลืองอินโดนะฮะ ก็ถือว่าเป็นพริกสายพันธุ์นะฮะใกล้เคียงกัน นะฮะแต่รสชาติจะ ดีกว่าเก่านะฮะหรือนะฮะ ในการที่จะเอาไปประกอบนะฮะอาหารเนี่ยสีสันนะฮะในการที่จะทำเป็นพริกแกงใต้นะฮะอร่อยนะฮะแล้วก็สีสันเนี่ยสีแดงนะฮะสวยมากเลย นะฮะอย่างเนี้ยฮะ นี่คือวิธีเราจะสอนในการ ทำเป็นพริกแห้งนะฮะทำเป็นพริกแห้งเราต้องลวกน้ำก่อน ลวกน้ำร้อนนะฮะต้มน้ำนะฮะให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปตามอัตราส่วนนะฮะตามสูตรที่เรา มีให้ ในกลุ่มนะฮะ หรือในโครงการนะฮะทุกกลุ่มเลยนะฮะเราก็จะบอกในการ ลวกนะฮะ ใช้คำว่าลวกนะฮะลวกไม่ใช่ต้มนะฮะลวกต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เกลือหน่อยหนึ่งนะฮะแล้วก็ น้ำมันพืชหน่อยหนึ่งนะฮะให้เดือดเลยนะฮะต้มน้ำให้เดือดเลยนะฮะแล้วก็เก็บพริกแดงสดเลยนะฮะจากต้นนะฮะแล้วก็ลวก นะฮะโยนลงไป ในน้ำนั่นแหละฮะแล้วก็ นับ1 ถึง 20ก็ได้หรือถ้าใครนับไม่เป็นนะฮะ แล้วก็ ดูคั่วนะฮะคั่วเนี่ยพอเปื่อยๆนะฮะไม่ต้องเอาตรงนี้เปื่อยนะฮะ ถ้าตรงนี้เปื่อยนี่หลุดหมดเลย <laughs> หลุดหมดเลยนะฮะ ต้มกับลวกไม่เหมือนกันนะนี่ลวกนะฮะเคล็ดลับอยู่ตรงนั้นเองนะฮะแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ไปตาก หรืออบก็ได้นะฮะอบ ใช้เครื่องอบนะฮะก็ได้หรือใช้ตากเอาก็ได้จะช่วงหน้าฝนเนี่ยก็จะวางแผนกันไว้แล้วว่า เราจะอบนะฮะ ทำเป็นพริกแห้งนี้หมายถึงว่านะฮะ ในช่วงแรกๆนะฮะหรือพริกเนี่ย สายพันธุ์นี้นะฮะที่น้าชัยได้สังเกตเนี่ยไม่มีใครตั้งใจลวกสักที นะฮะหรือตากแห้งทำแห้งให้กับน้าชัยสักทีนะฮะเพราะว่าพริก เก็บแบบสดมันแพงอยู่ตลอดเวลานะฮะในการส่งเสริมนะฮะปลูกพริกสายพันธุ์เหลืองอินโดนะฮะ ก็เป็นระยะเวลานะฮะถึง5 ปีนะฮะขยับมาปีนี้เป็นปีที่ 5 เราก็เลยขยับมาเป็นพริกสายพันธุ์หยกสยาม As นะฮะคือเป็นลูกผสมนะฮะมีทั้งหยกสยามทั้ง มีทั้งเหลืองอินโดนะฮะมีทั้งพัทลุงมีทั้งมณีขาวมีทั้งกะเหรี่ยงนะฮะใน4สายพันธุ์นี้นะฮะในเมื่อคัดกรองแล้วก็ผสมพันธุ์ แล้วก็ กลายมาเป็นหยกสยาม AS นะฮะที่มีดีในทุกกรณีนะฮะ ในพริก ที่เอ่ยมานะฮะหนึ่งคือมีกลิ่นหอมสองนะฮะเอาไปทำอาหารเนี่ยทั้งสดเลยทั้งแห้งเลยนะฮะจะมีกลิ่นอยู่ตลอดเวลานะยิ่งตำน้ำพริกผัก จิ้มผักสดนี่โอ้โหสุดยอดนะฮะไม่ต้องกลัวอร่อยมากๆเลยแล้วก็หอมมากๆนะฮะไม่เชื่อลอง สังเกตได้นะฮะด้วยการเก็บใส่ถุงปุ๋ยนะฮะแล้วก็ปิดไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะฮะหรือ10 นาทีก็ได้20 นาทีก็ได้นะฮะแล้วก็เปิด นะฮะปากกระสอบมันจะหอมกรุ่นเลยน่าทานมากนะฮะนั่นคือสดนะฮะแต่ถ้าว่าทำเป็นพริกแห้งเนี่ยเอาไป ทำเป็นเครื่องแกงใต้นะฮะที่เราเคยได้ยินชื่อกันว่าพริกแกงใต้อร่อยที่สุดในโลก <laughs> อะไรประมาณนั้นนะฮะทุกเจ้าเลยนะฮะน้าชัยไม่ได้โปรโมทนะให้พ่อแม่พี่น้องของน้าชัย <laughs> แต่อร่อยจริงๆนะฮะทุกโรงงานนะฮะตั้งแต่ประจวบไป นะไปถึงนู่นเลยประดังเบซาเลยนะฮะ ของเขาอร่อยมากนะฮะเครื่องแกงทุกโรงงานนะฮะหยิบตรงไหนอร่อยตรงนั้นนะฮะอะไรประมาณนั้นสีสันนะฮะพริกตัวนี้นะฮะก็จะ เขาเรียกว่า ตลาดจะยาวเลยทีเดียวนะฮะสีสันนี่ทำเป็นพริกแกงนี่สุดยอดนะฮะสดก็สุดยอดนะฮะ ไม่ว่าจะหยิบขายเอาไปตำน้ำพริกหรือทำ อาหารทุกประเภทเลยนะฮะ แล้วก็จะ ดีต่อพ่อค้าแม่ค้านะฮะ ตรงจุดนี้เองฮะการตลาดที่เขาบอกว่าพริกปลูกมากแล้วถ้าเกิดมันเยอะแล้วจะไปขายที่ไหนนะฮะ ถ้าพริกปลูกเยอะนะฮะคนทานเยอะนะฮะนั่นคือตลาดครับ นั่นคือการตลาดของน้าชัยนะฮะจึงหยิบยกเอาพริกสายพันธุ์หยกสยามมา เพราะว่าพริกตัวนี้มันอร่อยนะฮะคิดว่าความอร่อยเนี่ย มันก็จะยันชั่วลูกชั่วหลาน <laughs> ในเมื่อมันอร่อยอ่ะนะ คนก็ต้องทาน พอทานเยอะทีนี้ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย นี่เองครับ นี่คือข้อดีของการตลาดหรือพริกสายพันธุ์หยกสยามเอส เพราะฉะนั้นแล้วพริกสายพันธุ์หยกสยามเอสน้าชัยฟันธงให้ก็ได้นะฮะนี่4-5 ปีเลย ปีเดียวนะฮะแต่ที่ผ่านมามันก็คล้ายๆกับเหลืองอินโด <laughs> ยังอร่อยเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วความอร่อยนั่นคือการตลาด นะฮะแค่นี้เอง ปลูกเยอะแต่คนทานเยอะ นะฮะ ราคาก็ดีสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ดีตลอดเห็นไหมฮะ ตรงนี้เอง นะฮะเปรียบเทียบกันนะฮะถ้าปลูกเยอะ คนทานเยอะเอาไปบริโภคเอาไปทำ แปรรูปอะไรต่างๆไม่ได้นะฮะ ตื่นเช้ามาก็ยังไม่ได้กินเลยนะฮะ เขาเรียกว่า ทุกท่านนะละฮะที่ทั้งหมดมัน70 กว่าล้านนะเดี๋ยวนี้มันจะกว่าเท่าไหร่ไม่รู้สถิตินะฮะถ้าตื่นขึ้นมากินพริก <laughs> เสียส่วนเยอะเพราะฉะนั้นแล้วพริกอะไรอร่อยนะฮะ พริกอะไรอร่อย ก็พริกไอ้นี่ไงฮะ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นว่าขายดีเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสนะที่นายชัยพูดนะฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ฟันธงได้เลยนะฮะการวิเคราะห์แบบเล็กๆของนายชัยนะฮะก็ถือว่าใครปลูกก่อนนะฮะก็ได้ก่อนอะไรประมาณนั้นนะฮะไม่เชื่อลองดูได้เลยนะฮะ ทีนี้ของโครงการปลูกพริกสายพันธุ์หยกสยามเอสเนี่ย เริ่มตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะก็จะมีคน ชาวสวนชาวไร่เนี่ยน้าชัยแอบเอาไปให้ปลูกแล้วนะฮะก่อนล่วงหน้า นะฮะก็ ประสบความสำเร็จครับ จึงเก็บเอาความสำเร็จตรงนั้นนะฮะในทุกเรื่องทุกราวไม่ว่าจะเป็นการปลูก การใส่ปุ๋ยดูแลรักษาฉีดยา นะฮะทุกอย่างเลยนะฮะและน้าชัยก็ไปเองด้วยนะฮะไปคุกคีกับ ชาวสวนชาวไร่เกษตรกรด้วยตัวของน้าชัยเองนะฮะไปขุดหลุมนะฮะวัดแนวนะฮะแทบทุกเจ้าเลยทีเดียวนะฮะไปทุกจังหวัดเหมือนกันนะฮะทุกภาคก็เลยรู้ทุกสิ่งอย่างว่าเนี่ย ปัญหาของมันเป็นอย่างไรนะฮะไม่ว่าจะเป็นการภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานเราก็จะสามารถที่จะรู้เลยว่า เพลี้ยไฟไรแดงเกิดตอนเวลาไหนนะฮะแล้วก็ทำการเกษตรปลูกไอเนี่ยมันจะมีเคล็ดลับอะไรบ้างนะฮะที่ป้องกันเพลี้ยไฟไรแดงเป็นอันดับหนึ่งของการปลูกพริกสายพันธุ์หยกสยามเอสนะหรือพืชอื่นๆโดยทั่วไปนะฮะถ้าการส่งเสริมเราไม่ได้คำนวณหรือฤดูภาคนะฮะแต่ละภาคนั้นนะฮะมันก็จะสร้างความเสียหายให้กับ ผู้ที่ไปปลูกก็คือเกษตรกรนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรถามว่าเขารู้ไหมก็รู้นั่นแหละฮะแต่ว่าเรา ต้องอยากเรียนรู้นะฮะให้มากขึ้นว่าเนี่ยในการส่งเสริมเนี่ย ในภาคอีสานนะฮะจุดโฟกัสที่จะเดือดร้อนมากที่สุดนะตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนเมษาคืออะไร นั่นคือต้องรู้ฮะ ถ้าผู้ส่งเสริมถ้าไม่รู้เนี่ย เขาเรียกว่าความเสียหายเกิดขึ้นทันทีเลย นะฮะ หนึ่งนะฮะภาคอีสานนะฮะ หรือรวมจุดต่างๆที่อีกหลายๆภาคนะฮะที่ มีอากาศใกล้เคียงกันตามที่น้าชัยจะพูดนี้ นะก็ต้องระวังนะฮะ ภาคอีสานนะฮะเป็นภาคฤดูที่ถ้าเป็นเดือนมกราจนถึงเดือนเมษายนนะฮะมันแล้งนะฮะแล้งมากและอากาศมันจะอบอ้าวนะฮะ พื้นที่โดยรวมกันแล้วเนี่ยก็จะมีเป็นป่าอ้อย นะฮะ ป่ามัน นะฮะ แล้วก็จะเป็น ป่า โล่งนะฮะ หรือต้นไม้ที่ใบ ค่อนข้างจะ ไม่ให้ความชุ่มชื้นกับพื้นดินเท่าไหร่นะฮะอะไรประมาณนั้นเลยทีเดียวนะมีก็มีแต่บางจุดนะฮะโดยรวมก็คือดินทราย นั่นคือปัญหาต้นไม้แล้วก็มาดินทราย นะฮะเสียส่วนเยอะนะฮะ แล้วก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ พืชนะฮะที่ เขาเรียกสร้าง บรรยากาศ ไม่มีความสดชื่นนะฮะก็คือจะเป็นพวกมันสำปะหลังนะฮะอ้อยนะอะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะทำให้อากาศอบอ้าวสักนิดหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นสรุปโดยรวมก็คือร้อนอบอ้าวเสียส่วนเยอะดินก็ถ้าเป็นเดือนมกราจนถึงเดือนเมษาเนี่ย มันจะ ยิ่งร้อนระอุเลยฮะแล้วก็ปลูกอะไรไปก็จะไม่ค่อยได้นะฮะแหล่งน้ำต่างๆที่ไปมามันก็จะขาดแคลนนะฮะมันก็จะเหลือน้อย เพราะฉะนั้นแล้วสัตว์เลี้ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัวควายนะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะมันก็จะมีส่วนเยอะเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วในทางภาคอีสานเนี่ย ถือว่า ทำไมนะชัยต้องพูดบอกว่า วัวควายเยอะนะฮะวัวควายเยอะนี่ก็จะเป็นพวกลิ้นไหล นะฮะพวกเกี่ยวกับแมลงปากดูดนั่นแหละนะฮะคือดูดเลือดจาก สัตว์เหล่านั้นนะฮะนั่นก็เกิดขึ้น นะทางเขาเรียกว่าร้อนอบอ้าวหน่อยนะเขาจะชอบมากพวกประเภท แมลงปากดูดนะฮะ ลองย่อลงมาก็จะเป็น ไม้นะฮะไม้ที่อยู่ตามภาคอีสานนะฮะ ก็จะเป็น ประเภท ความชุ่มชื่นน้อยว่างั้นเหอะนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าสถานที่นะฮะแปลงนะฮะหรือ สบเหมาะกับฤดูนะฮะก็คือ มกราจนถึงเดือนเมษานั่นเองนะฮะ ก็ข้าวก็หมดเหมือนกันนะฮะคนก็อยากจะปลูกพริกชาวสวนชาวไร่ก็อยากจะหา เขาเรียกว่าหารายได้ให้กับครอบครัวเท่านั้นเองนะฮะก็ โดยรวมกันทั้งหมดนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าปลูกพริก หรือปลูกพืชเนี่ยจะชอบภาคอีสานก็ดันมาชอบตรงช่วงเดือนมกราจนถึงเดือนเมษายนนะฮะหรือหลังจากนั้นนิดหน่อยเท่านั้นเองเพราะหลังจากนั้นเขาก็จะต้องทำนาข้าว นะฮะเพราะฉะนั้นจุดนี้นะฮะที่น้าชัยได้ไปดูมานะฮะ ล้มเหลวนะฮะล้มเหลวเสียส่วนเยอะนะฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าที่ทุกสิ่งอย่างที่พูดมาเนี่ย มันไม่อำนวยเลยนะฮะไม่อำนวยเลย นะหนึ่ง แดดร้อนอบอ้าวนะฮะเพี้ยไฟไรแดงมานะฮะมีกระถินเยอะนะฮะกระถินหรือมะเขือเปราะเขือช่อเขือพวงอะไรพวกนี้นะฮะจะอยู่รอบบริเวณนะฮะ ในแปลงที่เราจะปลูกพริก นั่นคือปัญหาหลากหลายเลยทีเดียวนะฮะวันนี้น้าชัยพูด เรื่องแต่ปัญหานะฮะไม่ปลูกดีกว่า <laughs> อะไรประมาณนั้นนะฮะอย่าพึ่งนะฮะน้าชัย เขาเรียกว่า วาดให้กลัวก่อนเพื่อให้ระวังนะฮะเพื่อให้ป้องกันเท่านั้นเอง นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือ ในเมื่อโอกาสไม่อำนวยนะฮะในการที่เราอยากได้ พริก ปลูกพริกขายให้กับน้าชัยเนี่ยทำไมถึงล้มเหลวนะฮะจะทำให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังกันครับ <laughs> ง่ายๆนะฮะนิดเดียว ถึงแม้เราจะอยู่ในอากาศร้อนๆนะฮะหรือที่จะทำการเกษตรตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนเมษายนเนี่ยฮะ ง่ายๆก็คือเราเลิกจากนาข้าวเราก็ไถเลย นะตีปั่นให้ละเอียดนะฮะหัวใจสำคัญพริกนี้นะฮะในช่วงแรกถ้าเป็นต้นประมาณนี้นะฮะ เนี่ยต้นประมาณนี้ฮะ ถ้าต้นประมาณนี้ก็คือยาว1 คืบนั่นแหละฮะเราก็ไปปลูกได้เลยนะยิ่งแข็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 งพันนี้ยิ่งดีนะแต่ถ้าเราได้ปลูกต้นเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะฮะเตี้ยๆตุ้นๆสั้นๆอะไรแบบนี้นะฮะ มันก็จะตายอากาศช่วงนี้ต้องให้ได้ยาว1 คืบนะฮะ หลุมละ2ต้นช่วงหลุม80 เซนความฟ้าง นะฮะ1 วานะฮะการไถตีปั่นดินให้ละเอียดนะฮะ ฟางข้าวหรืออะไรก็ถ้ามีไม่เป็นไรปั่นในดินนั่นเลย นะฮะยิ่งดีเลยก็เรียกว่าเพิ่มใยกาก ให้กับดินเนี่ยจะมีช่องโหว่ในการระเหยของรากพืชนะฮะมันก็จะทำกลายเป็นจุลินทรีย์นะฮะก็เรียกว่าเราสังเกตในป่าในเขานะฮะมันก็ไม่มีใครที่จะเอายูเรียหรือยารากกระต่ายอะไรพวกนี้ไป 15 15 13 3 21นะฮะ4600นะฮะงามปึ๊กเลยบนเขาเราสังเกตให้ดีนะฮะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วตรงจุดนี้เราก็เอาตรงจุดนั้นแหละฮะ มาวิเคราะห์แล้วก็มาดัดแปลงแล้วก็มาแก้ไข แล้วก็มาช่วยดินของเรานะฮะให้มีคุณภาพขึ้น นะเพราะฉะนั้นแล้วมี ฟางข้าวอยู่แล้วก็ไถไปเลย นะฮะหรือไปเอาพวกเกี่ยวกับ มูลสัตว์ที่หมักให้ได้ตามเวลานะฮะถ้าสดไม่ได้นะฮะอันตราย นะฮะเอาที่ว่ามันหมดวาระของเป็นแก๊สอะไรพวกนั้นไปก่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่นะฮะขี้หมูนะฮะขี้วัวขี้ควายขี้ช้างนะฮะรวมไปถึงขี้คน <laughs> ขี้คนก็มีประโยชน์นะฮะถ้าใครทำได้นะฮะ <coughs> โทษครับ ถ้าใครทำได้นะฮะคำว่าขี้อย่าเห็นว่าขี้นะฮะ ถ้าเราไปเพิ่มใยหน้าดินแล้วก็ตีปั่นให้ละเอียดนะฮะ ก็เรียกว่าหมักหน้าดินนะฮะให้เป็น ธาตุ6และจุลธาตุ8เท่านั้นเองพืชมันก็กินเหมือนบนเขาแล้วลองสังเกตดูนะฮะใบมันหล่นลงมานะฮะมันก็จะกลายกิ่งมั่งผลของมันมั่งเห็นไหมฮะ หล่นลงมาบนเขานะทับถมกันนะฮะจนกลายเป็นดิน นะฮะจนกลายเป็น ธาตุ6จุลธาตุ8นะฮะน้าชัยก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ภาษาอังกฤษนะฮะ <laughs> ก็พูดกันง่ายๆก็แล้วกันนะฮะก็คืออาหารของพืชนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วง่ายนิดเดียวนะในเมื่อว่าไถตีปั้นเสร็จปุ๊บ ท่านในช่วงนี้ท่านวิเคราะห์ไปเลยว่าพริกจะเก็บภายใน4เดือน นะจาก4เดือนจนไปถึง6เดือนหรือ8เดือน นะฮะพริกมันจะหมดเราดูว่าในนาข้าวโอ้ต้องยกร่อง นะเดี๋ยวน้ำท่วมมานะพริกกำลังดกจบอีก <laughs> ไม่ได้นะฮะต้องเขาเรียกว่าการวิเคราะห์ในการทำการเกษตรนะฮะ รวบมาจนถึงตรงนี้เนี่ยน่าจะอยากให้ใช้คำว่า นะฮะวิเคราะห์ก่อนนะว่าพื้นที่พื้นดินของเราเนี่ยแปลงของเราเนี่ย มันจะแฉะน้ำในช่วงประมาณ 3-4 เดือนข้างหน้าที่มีฤดูฝนเดือน6เดือน7เดือน8หรือไม่นะฮะถ้าเราไม่ยกร่องรอไว้เนี่ยนะฮะ ภาพเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นเป็นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะก็คือพายเรือเก็บพริกทุกปีเลยนะช่วงประมาณเดือน6เดือน7เดือน8อะไรประมาณนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราตรงนี้จะใช้คำว่าวิเคราะห์นะฮะเตรียมการก่อนยกร่องนึกจินตนาการไปก่อนนะคาบของน้ำนะฮะภาพของน้ำหรือสิ่งที่เราเห็นในปีที่แล้วนะฮะถ้าเราเห็นว่าตรงนี้น้ำท่วมแน่เรายกร่องเลยนะฮะดูตามนครปฐมตามใกล้ๆกรุงเทพนะฮะตอนนั้นตามที่มีน้ำขังนะฮะเดี๋ยวนี้ก็จะปลูกองุ่นปลูกผลไม้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะฮะปลูกผักนะฮะสารพัดเลยพายเรือตรงกลางเลยนะฮะน้ำพุ่งไปลด พืชผักผลไม้ด้วยนะฮะเห็นไหมฮะขนาดน้ำแฉะก็ยังทำได้เราเอาตรงจุดโฟกัสตรงนั้นนะฮะ มาทำตรงนี้นะฮะไม่ต้องรอฤดูรอหน้ายังไม่เห็นใครเหมือนกันนะฮะ น่าจะอยากเห็นภาพจังเลยนะฮะเปลี่ยนจากนาข้าวที่ ไม่ได้ทำรกร้างหรือทิ้งนะฮะอะไรประมาณนี้นะฮะ ลอง กั้นน้ำนะฮะปล่อยน้ำแล้วก็ยกร่องอย่างดีนะฮะสามารถที่น้ำไม่ท่วมทั้งฤดูฝนฤดูแล้งดู นะฮะแล้วก็ไม่ต้องรอดวงรอโชคชะตาราศีไม่ต้องรอ เขาเรียกอะไรเลย นะฮะรีบทำแบบนี้เราก็ทำการเกษตรได้แล้วนะเห็นไหมฮะเห็นท่าไม่ดีเราก็ดูดน้ำมาปล่อยในร่องซะเลยหมดเรื่องกันไปนะฮะอยากให้ท่วมท่วมไปเลยนะฮะไม่ต้องรอนะฮะการทำการเกษตรเนี่ยน้าชัยอยากจะให้ใช้คำว่าวิเคราะห์แล้วก็ไม่อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยรอดวงรอโชคชะตาราศีหรือรอ เขาเรียกว่ารอเทวดานะฮะ อย่าให้คิดอย่างนั้นเลยนะฮะการเกษตรเดี๋ยวนี้มันจะรอเทวดาไม่ได้หรอกนะฮะเทวดาไม่ได้มารดน้ำพริกให้เราแน่นอนนะฮะเรานี่แหละ นะฮะหรือน้ำท่วมนะหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่เกิดความเสียหาย